ความเป็นมาของพระไตรปิฎก โดยศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปก จัดทำเผยแพร่เป็นธรรมทานโดยชมรมผลดี สำหรับเนื้อหาที่นำมาบันทึกเสียงทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่าที่พอจะมีลงให้อ่านในเว็บไซต์ ท่านผู้สนใจจริงสามารถซื้อหนังสือเพื่ออ่านศึกษาได้อีกทีหรือค้นหาจากอินเทอร์เน็ตเพื่อสั่งซื้อหรือขอยืมอ่านจากห้องสมุดต่างๆด้วยการค้นหาผ่านอินเทอร์เน็ตได้เช่นกัน การอัดบันทึกเสียงหนังสือเล่มนี้สืบเนื่องมาจากการจัดทำพระไตรปิฎกเสียงอ่านเผยแพร่แจกฟรี แต่เนื่องจากเนื้อหาที่ยาวแม้จะเป็นฉบับประชาชนที่สรุปมาระดับหนึ่งแล้วก็ตามนะครับก็ยังมีเนื้อหาเยอะพอสมควรยังไม่ต้องพูดถึงฉบับเต็มที่กำลังจัดทำต่อจากนี้ สำหรับเนื้อหานี้ทดลองอ่านดูเห็นว่าเป็นการสรุปสั้นที่สุดทั้งสามปิฎก น่าจะเป็นประโยชน์แก่คนทั่วไปที่ใช้เวลาศึกษาไม่นานและเป็นการทำความเข้าใจคร่าวๆในเบื้องต้นก่อนศึกษาในเชิงลึกต่อไป จึงได้นำมาบันทึกเสียงเพื่อให้ทุกท่านได้ฟังก่อนฟังพระไตรปิฎกฉบับประชาชนและฉบับเต็มอีกที หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เกิดเป็นชาวพุทธอย่างน้อยควรได้ฟังได้อ่านเข้าใจคำสอนในภาพรวมของศาสนาบ้าง ซึ่งมีรวมอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วทั้งหมด การเข้าใจภาพรวมภาพกว้างของคำสอนทั้งหมดก่อนจะเป็นแนวทางในการศึกษาปฏิบัติได้ถูกต้องและดีกับทุกท่านต่อไป กราบขออภัยหากอ่านคำบาลีหรือศัพท์ทางพระพุทธศาสนาผิดในบางจุด ซึ่งเกิดจากหลายเหตุ ทั้งบางคำก็ต้นฉบับพิมพ์มาผิดบางคำผู้อ่านก็ไม่ทราบว่าจะอ่านว่าอย่างไร และบางคำก็สามารถอ่านได้หลายแบบ ซึ่งพยายามค้นคว้าหาตัวอย่างจากหลายแห่งก็เจออ่านไม่เหมือนกันเยอะมากนะครับจึงต้องเดาแล้วเลือกเอาว่าคำไหนควรถูกที่สุดโดยจะอิงการอ่านแบบภาษาบาลีเป็นหลักไว้ก่อน จึงขอท่านผู้ฟังได้โปรดทำความเข้าใจเนื้อหามากกว่าคำอ่านที่ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ และหลายจุดจำเป็นต้องอ่านให้เป็นประโยคการพูดเพื่อให้ฟังเข้าใจง่ายเห็นเป็นเหมือนการเล่าเรื่องสู่กันฟังในภาษาชีวิตประจำวัน รวมถึงบางคำก็จำเป็นต้องอ่านให้เข้าใจชัดเช่น ธรรมที่สะกดด้วยทอธง โดยมากถ้าไม่มีคำต่อท้ายส่วนใหญ่จะอ่านว่าธรรม แต่เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดว่าเป็นคำว่าธรรมคำเดียวกับการกระทำที่สะกดด้วยทอทหาร ดังนั้นผู้บันทึกเสียงจึงจำเป็นต้องอ่านว่าธรรมะในเกือบทุกประโยค ขอเชิญร่วมกันเผยแพร่แชร์ส่งต่อให้คนที่ท่านรักเพื่อจรรโลงพระศาสนาในทางที่ถูกร่วมกัน สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง อนุโมทนาทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะผ่านช่องทางต่างๆร่วมกันกับผมโจโฉและชมรมผลดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนทำให้สามารถผลิตสื่อส่งถึงผู้คนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ได้ในวงกว้างตลอดหลายปีที่ผ่านมา และเชื่อว่าสื่อธรรมะที่ทำออกมาจะอยู่เพื่อบรรเทาทุกข์ให้ผู้คนในวงกว้างได้ต่อไปในอนาคตอีกยาวนาน ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมรุ่งเรืองในทางที่เป็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ไม่มีการให้ชนิดใดประเสริฐเท่าการให้ธรรมะ และไม่มีธรรมะใดยิ่งใหญ่และประเสริฐไปกว่าพระไตรปิฎก มาเร่งรีบศึกษาพระไตรปิฎกและร่วมกันเผยแพร่ส่งต่อให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งแนะนำว่า ควรศึกษาไปทีละขั้นตอนเพื่อการเข้าใจและเตรียมพร้อม เริ่มจากบทความนี้และอื่นๆ ที่จะจัดทำรวมลงอยู่ในแผ่นเดียวกันนี้ทั้งหมด เช่นพระไตรปิฎกสิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้นวโกวาทและอื่นๆ แนะนำว่าควรศึกษาภาพเบื้องต้นก่อนจากเรื่องที่กำลังฟังอยู่นี้และบทความเกี่ยวข้องอื่นๆ ก่อนเลื่อนไปศึกษาพระไตรปิฎกฉบับประชาชน แล้วสุดท้ายจึงศึกษาพระไตรปิฎกฉบับเต็มอีกที สำหรับฉบับเต็มยังอยู่ในช่วงจัดทำนะครับซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จ การศึกษาแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยนะครับเริ่มจากสรุปเนื้อหาทีละส่วนตามลำดับก่อนจะดีต่อทุกคนมากกว่า เพราะจะได้เข้าใจภาพรวมการสรุปความและประเด็นปลีกย่อยอีกมาก เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อศึกษาเนื้อหาที่ยาวและลึกซึ้ง จะทำให้เข้าใจในยะแฝงประเด็นแฝงหรือจุดมุ่งหมายแท้ของคำสอนนั้นๆได้ดีขึ้น การเป็นผู้ฟังมากศึกษามากรู้ข้อมูลมากจะช่วยให้การวางจิตศรัทธาความเพียรและคุณธรรมอื่นสูงขึ้นไปด้วย รวมถึงเมื่อจะลงมือปฏิบัติจริงก็จะรู้หลักปฏิบัติได้ถูกทางมีแนวทางมีหลักการเพื่อตรวจสอบตนเองและสำนักที่เราศรัทธาได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ความรู้ที่ถูกต้องครอบคลุมครบทุกด้านจะทำให้พ้นจากมิจฉาทิฏฐิได้โดยง่ายกว่า ซึ่งปัจจุบัน มีคนจำนวนมากเลยนะครับที่อ่านศึกษาพระไตรปิฎกแล้วตีความผิดเกิดสติวิปลาสปรามาสครูบาอาจารย์ หรือสืบต่อเผยแผ่ให้คนเข้าใจผิดส่งผลเสียต่อตนเองคนรอบข้างและพระศาสนาได้อย่างน่ากลัวทีเดียว ควรใส่ใจเผื่อใจและศึกษาภาพรวมให้เข้าใจเป็นขั้นๆเพื่อประโยชน์ของท่านเองที่สุดก่อนนะครับ การรู้ข้อมูลมากแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติจนเห็นผล ก็เป็นสิ่งที่อยากฝากให้ไว้พิจารณาตนก่อนด้วย ถ้าคิดว่ารู้มากกว่าคนอื่นแต่ราคะโทสะโมหะมานะถือตัวไม่ลดลงซ้ำกลับมากขึ้น แบบเนี้ยท่องพระไตรปิฎกได้ทุกตัวอักษรก็เปล่าประโยชน์นะครับ นอกจากรู้จริงแล้วถูกตามตำราแล้วก็ต้องปฏิบัติให้ได้ระดับหนึ่งด้วยก่อนจะมั่นใจว่าตนถูกแท้จริง ซึ่งปัจจุบันนะครับเรามักได้เห็นการสนทนาธรรมผ่านอินเทอร์เน็ตที่มีแต่การกร่างใส่กันทั้งคำเสียดสีที่คิดว่าตนรู้มากกว่าถูกกว่าดีกว่า กลายเป็นนักโต้ตอบธรรมะที่มีสภาพไม่ต่างกับกุ้ยมากกว่าจะเป็นผู้ทรงภูมิในธรรม แถมบางคนยังจิตหยาบหนักยกคำพระยกพุทธพจน์มาเพื่อข่มเพื่อด่าคนอื่นซะอีก บางคนแม้ไม่พูดแต่แสดงออกด้วยสายตาเหยียดให้เห็นชัด เป็นที่น่าสังเวชใจแทนนะครับ อ้างว่าเข้าใจธรรมแต่ตัดสินคนด้วยเสื้อผ้าหน้าผมแทนที่จะดูสันดานคนมากกว่า เมตตาปรารถนาดีพรหมวิหารสี่เป็นสิ่งพิสูจน์ได้ชัดนะครับว่า ท่านเข้าใจธรรมะจริงแค่ไหน ท่องจำธรรมะได้เข้าใจธรรมะ ถึงธรรมะบรรลุธรรม หลายระดับที่อยากฝากให้ตรวจสอบตนเองว่าอยู่ตรงจุดไหนแล้ว ฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาเพราะปัจจุบันได้พบเห็นคนจำนวนมากเลยนะครับที่คิดว่าตนถูกตนดีตนประเสริฐ แต่ความจริงกลับสวนทางตรงกันข้ามและเป็นมิจฉาทิฏฐิรุนแรงจนน่าตกใจว่าอีกนานแค่ไหนเขาจะเดินถูกทางพ้นทุกข์ได้จริง ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ด้วยความปรารถนาดีต่อทุกท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ จากคนที่ย้ายศาสนามาศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้าที่เป็นสุดยอดแห่งการดำเนินชีวิตให้กับทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ เป็นคำสอนที่ทำให้เห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงได้ชัด จนเป็นเหตุให้ดับทุกข์พ้นทุกข์ได้จริง ด้วยความปรารถนาดีต่อทุกท่าน โจโฉ ชมรมผลดี 16 มีนาคม พุทธศักราช 2560